คือได้โดดเข้ามาในบ้านเพิ่น
ผมมาเรียนบ้านคุณครับ
มาเล่นบ้านไผ
บ้านคุณนายครับ
คุณนายใส่
นี่ครับ
แล้วอิหยังอยู่ในมือน่ะ
ผมมีอย่างครับ
ใส่
นี่ครับ
เอาเกือบก็เอาหยังเพิ่นมาหยังน่ะ
ผมบอกไปคุณครับ
เอาไปให้ผู้ใด
ไอ้ไปมูครับ
มัวแล้วเจ้า
ครับ
เดี๋ยวโทรเอิ้นตำรวจได้เนี่ย
ครับครับ
เอามาคืน
เอาขึ้นครับ
เฮ้ย นี่หยังนี่
ครับ
ลักเกือบลักจริงๆในเพิ่น
ครับ
พี่บ้าดิ เอ้ย
มามาขึ้นมาขึ้น
เอาฟืนบ้าหยัง ฮะ
บ่แล้ว
ถ่ายมาถ่ายมา
อัดวิดีโอไว้
ยิ้มอย่าไปเฮ็ดเด้อย่านอยู่บ่ เพิ่นเป็นตำรวจด้วยนั่นเขามีปืนนำเด้อ
บ้านเราช่วยกันรู้จักกันอยู่
ก็นั่นล่ะ ให้ตัวเราบ่ยิงเจ้าทิมอย่าไปเฮ็ดอีกถ้าเสื้อข่อย เขาสิจับไป เพิ่นให้อภัยอยู่ที่นี่เด้อ อย่าไปเอาอีกอย่าไปเฮ็ดอีกของไผก็อย่าไปเฮ็ด
หัดเป็นคนดีของสังคม
เออ
บ่ว่าเป็นขยะของสังคมเด้ บ่เหมือ
ขอโทษเพิ่น
ครับ
เอออย่าเฮ็ดอีกเด้อ
เออ
เอ้คนโลกจิตได้เจ้าน่ะ
อย่าไปหาเฮ็ดอีกนะ
เจ้าหูนะ
เอออยู่ไสก็อย่าไปเฮ็ด
ไปไว้ดาบเจ้าดิ
มันไม่เฮ็ดอีกเขาให้เขามาเอาเด้อเด้อบัดเด้อเหมือเด้อ เออห้ามรับปากก็เด้อ โอ้ย เขาเจ้าไปหาดับเพลิงเอาเหมืออีกแล้วว่า เดี๋ยวมาบ่ล่ะมื้อนั้นได้จักตัวอยู่บ่
บัว บัว
เออพอก่อน
เอาไปของเรา
อย่าไปหาเอาบัด
คิดจังไดคือได้ไปปีนเข้าไปน่ะ
ผม เรียนเรียนบ้านแล้วครับ
ฮะ
เรียนน้ำเล่าซีครับ
เล่นน้ำเหล้าใส่
บ้านไอ้จ่าเราเป็นคู่ครับ
แม่นอยู่ดิ
เป็นคู่
แสดงว่าไปจอบหลายเทื่อแล้ว
บัวไม่เป็นเป็นผมเรียน
คือ คือหัวเป็นครูไปหูจักเพิ่นเด้อเหิง
เพิ่นจากผมครับ เรียนเรียนเล่าทุกมือครับ
อยู่เล่นน้ำมาสู่มือจังไดโดนี่
นั่น
หมุ้ยผู้ใดหูจักอย่ามามั่วอย่ามาตั๋ว
เขาบ่จักเจ้าเจ้าคน
นี่ไปจอบแสดงว่าไปจอบเป็นหลายเทื่อแล้วบ่จงฮู้ว่าเขาเป็นครูน่ะ
ไปดูแล้วนั่น
แม่นบ่ ไปจอบอยู่ไสหม้องจอบอะ
ไม่จบเลยครับ
ไปจอบอยู่ป่านั่นบ่หม้องหลังวัดนั่นบ่
ครับ
โอ้แสดงว่าไป จอบคักแล้ว
เจ้าข้าแล้วพี่
บัว เรา
เข้าไปแล้วบ้านมันติดกล้องวงจรเบิดแล้ว
อย่ามาตั๋วว่าหูจักเขา
เขาบ่จักเจ้าเจ้าคนหรอก
บ่หูจักเลย
เป็นโต
เขาแจ้งตำรวจไปเลยเด้อ
อันนี้คือบ่ทันเอาเรื่องซื่อๆเด้นี่
อืม
ครับ
ก็ถือว่าหูจักกับหัวหน้าอิหยังเพิ่นเพิ่นก็ขอไว้นี่
อืม ขอไปเท่าหน้านี่คันเฮ็ดอีกไปเพิ่นเอาไปโลดเด้อเขาบอกเพิ่นจังซี่เด้อ เอาตามมันเด้อ
บ่ปล่อยแล้วเด้รอบต่อไปนี่ เออรู้จักหม้องอยู่หม้องหยังหัวหน้าเพิ่นก็พอรู้จักกันได้คุยกันได้เพิ่นขอไว้ก็โอเคก็บ่เอาเรื่อง ถ้ามีอีกบัดนี้ บ่เก็บแน่นอน
เอาไปโดนแล้วบาดนี้
เออ
เจ้าเด้อ
อย่าให้เห็นอีกเด้อ
ครับเออ
รู้เรื่องบ่ครับครับนี่
ฮู้ครับเรื่อง
อยู่ตอนนี้เด้อขีดเส้นให้อยู่แถวนี้อย่าไปไกล
เออ
เดี๋ยวตำรวจเขาเดี๋ยวมาตรวจเด้อบาด <laughs> เอ้ย
โอกาสครั้งสุดท้ายเด้อเหมอ ครั้งสุดท้ายเด้อนี่
ครับผมใช่ครับ
คันเฮ็ดอีกเอาเลยเด้ เอาโอเค